เปิดตัวสามสาว คว้าใจโอป้าเกาหลีไปครองแล้วจ้า เรียกว่าเป็นทั้งสาวเก่งที่เพียบพร้อมไปด้วยความสามารถจนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ก็ยังประสบความสำเร็จเรื่องความรัก แถมยังคว้าหัวใจโอป้าขวัญใจประชาชนไปทำเอาแฟนๆอิจฉาตาร้อนมากๆ แต่สามนักแสดงสาวจะเป็นใครบ้าง มาลุ้นกันเลย คนแรกนะคะ อิมจียอน นักแสดงสาวฝีมือดีวัย 32 ปีเท่านั้นที่มีข่าวลือหนาหูตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมา ว่านักแสดงนั้นนำจากซีรีส์เรื่อง The Glory กำลังคบหาดูใจกัน นั่นคือเธอกับพระเอกหนุ่มอีโดฮยอนวัย 28 ปี พร้อมกับปล่อยภาพหลุดของทั้งคู่ออกมา กระทั่งต้นสังกัดของทั้งคู่ได้ออกมายืนยันกับสำนักข่าวแล้วนะคะว่าทั้งคู่นั้นมีความรู้สึกดีๆ และอยู่ในระยะที่เพิ่งจะทำความรู้จักกันแค่นั้นเอง เรียกว่าทำเอาแฟนซีรีส์เซอร์ไพรส์มากๆ พร้อมร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย ทั้งนี้ในงานประกาศรางวัล ระหว่างที่จียอนขึ้นรับรางวัล เธอได้กล่าวขอบคุณทีมงานและนักแสดงที่ร่วมงานกับเธอในซีรีส์ และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เธอได้พูดถึงอีโดฮยอนแฟนหนุ่มของเธอ ต่อหน้าสาธารณชนแบบชัดเจน โดยกล่าวขอบคุณว่า ซงฮเยกโย ยอมฮะเยรัน จองซองอิล แก๊งเพื่อนบูลลี่ของฉัน และอีโดฮยอนขอบคุณทุกคนค่ะ เล่นเอาแฟนๆ ตัดช็อตนี้กรี๊ดในโซเชียลเป็นจำนวนมากทีเดียว เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวก็น่ารักมากเลยจริงๆค่ะ คนต่อมานะคะ สาวไอยู นักร้องและนักแสดงสาวมากความสามารถ นี่ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับอกหักกันทั่วหน้าอีกคน หลังต้นสังกัดออกมาประกาศเมื่อช่วงปลายปี 2022 ว่าเธอและพระเอกหนุ่มเพื่อนซี้ที่สนิทกันมานาน อย่างอีจงซอกกำลังเปลี่ยนสถานะ จากเพื่อนเป็นคนรักแล้วด้วยการคบหาดูใจกัน และขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนความสัมพันธ์ในครั้งนี้หลังจากนั้นหลายคนก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ออกมาเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ เช่นช่วงที่สาวไอยูให้สัมภาษณ์ล่าสุด เธอถูกถามว่าเคยเล่าความกังวลเกี่ยวกับการแสดงให้แฟนฟังบ้างหรือเปล่า ซึ่งเธอก็ตอบอย่างตรงไปตรงมา โดยกล่าวว่าเนื่องจากเราทำอาชีพเดียวกัน แน่นอนว่าฉันก็ต้องพูดคุยเรื่องการแสดงกับแฟนของฉันค่ะ ก่อนที่จะมีโมเมนต์น่ารักอีกหนึ่งโมเมนต์เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วหนุ่มจงซอกได้ขึ้นรับรางวัลแดซังในงาน BMC Drama Award 2022 ยังได้กล่าวถึงบุคคลหนึ่งที่อยู่เคียงข้างมาเสมอ ซึ่งหลายคนก็โยงมาที่สาวไอยูเป็นจำนวนมาก คนสุดท้ายนะคะ ออมฮยอนคยองของเรานั่นเอง ถือเป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆ แม้จะทำเอาหลายคนไม่ทันตั้งตัวสำหรับนางเอกสาว ออมฮยอนคยองวัย 36 ปี และชาซอวอนวัย 32 ปี คู่จิ้นพระนางจาก The Second Husband ที่ได้ออนแอร์ไปเมื่อช่วงปี 2021 ทว่าล่าสุดวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ต้นสังกัดของทั้งคู่ได้ออกมาแถลงข่าว ว่าทั้งคู่นั้น เปิดเผยความสัมพันธ์คบหากันใช้ชีวิตจริงกับสาธารณชนเป็นครั้งแรก โดยการประกาศข่าวดีที่มาพร้อมกันถึง2ข่าวเลย โดยสาวออมและหนุ่มซอวอนเตรียมที่จะเข้าพิธีวิวาห์กันแล้วจ้า และวางแผนจะมีลูกน้อยคนแรกด้วยนะ ซึ่งพิธีแต่งของเขาจะจัดขึ้นหลังฝ่ายชายออกจากกรมแล้วนั่นเอง ยังไงข่าวนี้ก็ทำเอาหลายคนช็อก เพราะไม่ทราบมาก่อนว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่นั้น จะคบกันมานานแล้ว แต่หากย้อนกลับไปครั้งหนึ่ง ฝ่ายหญิงเคยได้ออกมาพูดในรายการหนึ่งว่าเธอนั้นมีคนที่ชอบอยู่แล้ว และหวังว่าเขาจะเป็นสามีของเธอในอนาคตนั่นเอง ทำให้ตอนนี้หลายคนเล็งเป้ามาที่ซอวอนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก และเป็นการที่ฝ่ายสาวยังยอมรอเวลารักที่จะได้สมหวัง โดยที่ต้องรอแฟนหนุ่มออกจากกรมก่อน และขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ